หนึ่งสองสามนะถ้าเราใส่กาแฟเต็มไม่มีช่องอากาศนะครับ สวัสดีชาวโซเชียล สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่สอง สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แล้วครับ เช้าวันนี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟ รับวันใหม่ครับ เป็นไงครับเมื่อวานใครถูกหวยไม่ถูกหวย ดีใจและเสียใจด้วยนะครับ แต่วันนี้หัวกลมตื่นเช้ามาเพื่อดริปกาแฟยามเช้ากันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเช้านี้ผมจะใช้ตัว AeroPress ในการชงกาแฟนะครับ เพราะว่าเราได้กาแฟมาใหม่เป็น robusta ของ Ratika นะครับ เราใช้ทดสอบแบบ moka pot ไปแล้วแบบดริปไปแล้ว วันนี้เรามาใช้แบบ AeroPress กัน เรามาดูรสชาติว่ามันจะแตกต่างยังไง แต่โดยส่วนตัวผมว่ามันน่าจะดีรสชาตินะครับ มันน่าจะกลมกล่อมขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปบดกาแฟยามเช้ากันครับ ต้มน้ำรอแล้ว บดกาแฟกันครับ ถ้าเป็น AeroPress นะครับ ก็กาแฟประมาณ สิบห้ากรัม ก็กำลังดี ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป นี่ครับ บดกาแฟกันนะครับ โอเค กาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดฝามันออกนะครับ ด้านในก็จะเป็นไส้กรอง โอเค อันนี้พักไว้ก่อนครับ เราก็เอากาแฟ กาแฟที่เรา บดเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ลงใน โอเค เรียบร้อย โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาน้ำร้อน ใส่ลงในการดริปจริงๆ เทตรงๆแล้วก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ย กะว่าจะใช้วิธีการ ตวงดีกว่าจะได้รู้ปริมาณของกาแฟ เพราะเราต้องใช้น้ำประมาณสัก สี่ร้อย มิลลิลิตร โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็บรูมกาแฟได้เลยครับ เราก็บรูมเหมือน เราดริปกาแฟทั่วไป อันนี้พอเรา ใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสี่นาที ช่วงเวลานั้นเราก็ ถ้าให้ดีก็คนๆหน่อยก็ได้นะครับ ผมก็ใช้ตะเกียบเข้ามาคน โอ้สวยงามครับ มัน ครีม่ามันจะขึ้นมานะครับ เป็นฟูฟ่องเลย ผมว่าตัวกาแฟของลาติก้าเนี่ยน่าจะ ดีเลยแหละ เพราะว่าผมดูแล้วกาแฟเนี่ยน่าจะเพิ่งคั่วไม่นานประมาณสักผมว่าไม่เกินหนึ่งอาทิตย์แล้วเขาก็ส่งมาให้ผมมาเลยครีม่ามันก็เลยเยอะขนาดนี้ โอเค พอเราใส่เรียบร้อยนะครับ เราก็เอาตัวกรอง นะครับ กับแผ่นกรอง สวมแล้วก็ปิดลงไป โอเค เรียบร้อย ทีนี้ ขั้นสุดท้ายนะครับ เราก็เอาแก้วมาแล้วครับ เอาแก้ว ครอบลงไป อ่า ทีนี้ก็ ฝีมือหน่อยนิดนึงนะครับ อาจจะมีหกบ้างเล็กน้อย แต่ก็ต้องใช้ได้ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ นะ ถ้าเราใส่กาแฟเต็มไม่มีช่องอากาศนะครับ มันจะไม่หก โอเค หลังจากนั้นพอเราคว่ำลงนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ดันครับ จับมือสองฝั่งนะครับ ค่อยๆ นะ เสียงลงมาแล้ว มันจะค่อยๆดัน แรงดันผมว่าประมาณสักหนึ่งหรือสองบาร์ เพราะว่ามันเป็นจุกยาง นะครับ โอเค มันจะดัน ทุกสิ่งทุกอย่างลงด้านล่าง แข็งแรงเอาเรื่องเหมือนกันครับ เช้าวันนี้ เราแอบดูหน่อยสิ โอ้ สบาย ค่อยๆดันนะครับ
ก็บ่อยากให้เจ้าเดือดร้อนญ้อนข้อยอีก
ใจเย็นๆพักก่อนก็ได้ เราค่อยๆดันต่อ โอเค เรียบร้อย สุดทางแล้วครับ ทิ้งไว้สักพักก็ได้นะครับ พอเราดันจนสุดนะครับ แล้วก็เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็จะเรียบร้อย ขึ้นมาพักได้เลยครับ ได้กาแฟมาแล้วครับ โอ้ หอมกลุ่น ได้กลิ่นหอมขึ้นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชิมกาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟ ชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม สวัสดีเช้าวัน ศุกร์ที่สองสิงหาคม กาแฟ ลาติก้า อิตาเลียนโรส คั่วกลางเข้ม AeroPress เตา เอ พี จี และหัวกลม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เจมส์นะครับ โอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ หัวกลมชิมกาแฟครับ เช้านี้ผมใช้ AeroPress ในการดริปกาแฟนะครับ เป็นกาแฟของลาติก้า คั่วกลางไปเข้มนะครับ โดยใช้แรงประมาณสัก หนึ่งถึงสอง บาท โอเคครับ ชิมกัน อ๋อ โอ้สุดยอด กลับเป็นว่า aeropress ดีสุดนะ ความขมไม่มีเลย เออ แปลก เออ ผมก็นึกว่าความขมมันจะจะยังอยู่นะ เพราะว่าอาราบิก้าเนี่ยมันจะติดขมหน่อยๆ เพราะมันเป็น robusta แต่พอใช้วิธีนี้กับความขมไม่มีเลยดิ อร่อยยามเช้าครับ หัวกลมชงกาแฟ